อยากไปแคมปิ้งคิดถึงศรีราชาแคมป์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่
แม่ลูกจอมแค
แม่ลูกจอมแคม
มป์อ่ะน้ำปั่นวันนี้มีอะไรมานำเสนอ
วันนี้เราจะมารีวิว
โอเค อ่ะ no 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 no
ไฟฉายกันนั่นเองนะคะ
ไฟฉายเป็นไฟฉายที่แบบแขวนในเต็นท์ได้แล้วก็รอบเต็นท์แล้วก็สามารถเป็น
ใช่
ไฟฉายเวลาที่เดินไปเข้าห้องน้ำได้เนาะโอเคอ่ะลองดูหน้าตาข้างในซิเป็นอย่างไร โอ
นี่เล
้
ย มีสายชาร์จให้ด้วย
สายชาร์จตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ในตัวใช่ไหมคะแล้วก็เวลาแบตหมดก็ชาร์จไฟบ้านได้เลยนะเวลาที่เราเข้าป่าหลายๆวันตรงนี้ข้อดีของมันก็คือมีอะไรนะหนูตรงนี้
ใช่แล้ว โซลาร์เซลล์
ตัวนี้เป็นอ่าเป็นโซลาร์เซลล์นะคะเวลาใช้อ่าน้ำปั่นลองดูซิใช้ไง
ใช้ก็ดึงออกมาเลย
โอ้สว่างมาก ตัวนี้คือเป็นตะเกียงนะคะจะเป็นมุมนี้แล้วไหนไฟฉายใช้ไง
ไฟฉายก่อน
เก็บด้านนี้ อ่าแล้วก็ถือ
ชึบ
อ๋อหาทั้งนี้สว่างมากโอเค อ่ะนะใช้ตรงนี้ปรับได้ไหมหนูลองปรับหมุนตรงนี้สิ ซูมอ๋อมันซูมได้ตรงนี้ซูม โอเค เออเจ๋งอ่ะน่าใช้เวลาแบตหมดก็โอเคเนาะอยู่ในป่าตากแดดได้เลยนะคะ
อืม
อ่ะน้องปั่นฝากไว้เลยกับตัวนี้มันคืออะไรคะ
มันคือ หลอดไฟไฟฉาย แล้วก็ตะเกียงด้วย
โอเค มันเป็นสามอย่างในตัวนั่นเองตัวนี้การชาร์จหนึ่งครั้งสามารถเปิดได้ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะคะต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนั่นเองอ่ะ สำหรับวันนี้
แม่ลูกยอมแคมป์ลาไปก่อน
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย